ครับเกาะช้างนะคะเรียนท่านอาจารย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วก็อาจารย์พิญโยนะคะ ของเกาะช้างตอนนี้ เราจะกลับไปทบทวนของ BLS ใหม่นะคะก็ Balanced Scorecard นะคะแล้วก็จาก KPI เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราส่งอาจารย์ไป 3 รอบละ เมื่อคืนตอน3ทุ่มคือ 47 แล้วอาจารย์ให้ปรับใหม่เมื่อเช้าหนูเพิ่มไปอีก 10 มันเลยกลายเป็น 57 นะคะ ตอนนี้เราเลยจะทบทวนใหม่ว่าจะเหลือกะลากี่ตัว แล้วก็จะเกิดขึ้น คือเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่า เรารู้สึกเหี่ยวลงไปเยอะจากที่มาแบบ alert มากเนี่ย คือเรามีความรู้สึกว่า คือทำทำทำแล้วเราโดนแก้หลายรอบ โดนแก้หลายรอบเราเข้าใจว่าอาจารย์จะปรับของเราให้มันดีขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วแบบทุกคนมาแบบเหมือนใจเต็มร้อยพอเมื่อวานเนี่ยโดนไปหลายรอบมาก ทุกคนเริ่มเหี่ยว เมื่อวานครับเราไปเกือบครับแรกนะคะ9โมงปกติสุดท้ายคู่กับแหลมงอบตลอดเวลา ตอนนี้เลยกลับไป คือเราทำมาทุกวันจริง ๆ แล้วเนี่ย พออาจารย์ส่งการบ้านไปปั๊บ เกรด5ถึง7ที่ ช่วงแรกเนี่ยเราทำเกือบ10 วันนะคะ ส่งมาทุกคนนั่งทำแผนที่บนโรงพยาบาล รอบนี้เนี่ยเราจะทำ2วันเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยของ HA QA PCA เนี่ยคือครั้งแรกเนี่ยเราหวังว่าเหมือนของคลองใหญ่นะคะ เราจะผ่านปี 59 แต่ตอนเนี้ยเราคิดว่าเราจะมาเมินปี 56 มันเป็นความท้าทาย แต่เมื่อวานเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ซะละ คงเป็น 57 หรือ 58 คือมันเริ่มถอยลงกลับไปอะค่ะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าวันเนี้ยคือกำลังจะรวมใจกันใหม่ คือกลับมาปรับกระบวนการอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่าให้มันเกิดดีขึ้นนะคะ